เฮ้ทุกคน เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเราต้องแปรงฟันทุกวัน ผมบอกเลยว่ามันสำคัญกว่าที่คิดเยอะ ลองนึกภาพตามนะ หลังจากกินข้าวเสร็จจะมีเศษอาหารเล็กๆ หลงเหลืออยู่ในปากเราใช่ไหม พวกเศษอาหารนี่แหละ คืออาหารชั้นดีของเจ้าแบคทีเรียตัวร้ายในปากของเรา แบคทีเรียน่ากลัวจัง ใช่ครับ พวกมันจะย่อยเศษอาหารเหล่านั้น แล้วปล่อยกรดออกมา ซึ่งกรดนี่แหละเป็นตัวการทำลายเคลือบฟันของเรา ทำให้เกิดฟันผุ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยไม่ชอบแปรงฟัน ผลคือ โอ๊ย ปวดฟัน ใช่ครับ ฟันผุเล่นงานเขาซะแล้ว ต้องไปหาหมอฟันเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องกลัว การแปรงฟันง่ายๆ แค่วันละ 2 ครั้ง เช้าและก่อนนอน จะช่วยกำจัดเศษอาหารและแบคทีเรียตัวร้ายออกไปได้เยอะมาก แถมยังช่วยให้ลมหายใจสดชื่นขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นอย่าขี้เกียจแปรงฟันกันนะครับ เพื่อฟันที่แข็งแรงและรอยยิ้มที่สดใสของเรา เพราะฟันผุไม่ได้น่ารักอย่างที่คิด สรุปง่ายๆ แปรงฟัน ฟันสวยสุขภาพดี ไม่มีปัญหา บ๊ายบาย